มันติดอย่างไร
สิรุดเลยได้น่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรุดดินะ รุดแหละโอ้คือมาเด็ดๆอย่างไรวะ เอาอีกเลย ถ้าคุณวันนางเงียบเหงา ติดอีกเลยวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ หัว คือเกินไปแล้ว บ่พอ2 นาที กำลังสิแก่มาหา สวัสดีครับผมสวัสดีกันตอน4 โมงครับผม4 โมงแลงครับผม ตกเบ็ดครับผม ค่ำๆเลิกงานครับผมตกเบ็ดซิงหลิวเหยื่อไส้เดือนครับผม มาลุ้นกันเบิ้งครับมื้อนี้สิได้ปลาหยังบ่ เอาเรือมาบ่ เอาเล็งมาใส่กันยัง เอาเรือแล่นผ่านบ่ เรือไส้เดือน เรือแล่นผ่านครับ เป็นไดมิติลี คือมิติลี โอ้ของซ้ำ มันก็คักหมดแล้ว ทุ่นเบ็ดจมครับผม น้ำมันไหล เนี่ยมาพอเห็น พอขับคายกับข้าวอยู่ตรงนี้ ปลาดึงอยู่มั้ง มันน้ำมันไหลแห้ง เห็นพอเป็นเงาอะ ปลาอยู่เฉยป่ะ อยู่ครับผม โอ้โหมาแล้วครับผม เอ้าคันเบ็ดไหล โอ้โห โอ้รุดซ้ำ รุดซ้ำ ไปแล้ว กำลังสิบอกว่าปลาก้อนนิดเดียว กิ่งลงตะพังหมดเลยครับ ปลาตัวแรกครับ ไปแล้ว จุดประทัดไล่นก ปลามัน เบ็ดก้อนนิดเดียว น้ำมันไหลแห้ง ถ้าน้ำไหลสา ถ้าน้ำนิ่งก็โอเคอยู่ พัดทุนจม เดี๋ยวอันนี้ ใส่เหยื่อให้เกียรตินำครับผม ใส่ทั้งไส้เดือนกับให้เกียรติ โอ้ปลาตัวแรก ไอ้จ่อย มาเอาไหม มากินไหมมากินไหม กินไหมครับผม กินไหม คันเบ็ดเน่าๆแต่ว่า ตกลงไกลๆน้ำไหลแห้ง ไหมก็หลายติดไหม น้ำพัดจมลงอีกแล้ว ก็จมลงอีกแล้ว โผล่น้อยเดียว เห็นแต่ปลายนิดเดียวน้ำมันพัด ตอดแล้วครับผม ฟูขึ้นมาปลาตอดแล้ว ปลาลากแล้วลากแล้ว อ๋อ มี กินปลาแหบอยู่ ไม้มันก็หกหน่อยหนึ่งครับผม นี่ ปลากินดีกว่า จมไปละน้ำพัด เหยื่อบ่ได้บ่ โอ้ เหยื่อหมดอีหลี ไส้เดือนแดง โตมันนิ่ม ปลาแหบบาทสองบาทก็เปื่อยไปแล้วครับผม บ่คือไส้เดือนดำ สายหนานี่ก็สิเอาจงไว้ยาวเพื่อมันขาด ไม้หลาย น้ำมันไหลแห้งแล้ว คลองใหญ่ ชื่อคลองจะเป็นคลองหยังครับผม ชื่อคลองก็บ่รู้คือกัน มา มา มาลงนำกันนี่ใกล้ๆ ปลามันตอดอยู่ แต่น้ำมันไหลแห้ง แต่ปอมันจมมันบ่เห็น คือโผล่ขึ้นมาซั่น
บ่แม่น
ปลาดึงแล้วบ่
ปลา
ปลาดึงแล้วมันหลุด จากหม่องมันของ อยู่เฉยบ่ โอ้ ตักไหม อยู่แล้ว <laughs> สายเสือกยาวเนาะ เสือกทุ่นยาว คิดว่ามันของ เอ้ย มา ปลาตัวแรกมาแล้ว ตัวแรก ตัวแรก โอเค
ของมันบ่มานขึ้นมานำบาด ของตัวบ่มานมานำเลย
ตัวแรกมาแล้ว
ของหมดเลย
ของอยู่แล้วมันพันกันมา บ่ปลดสายตัวดำเนาะก่อน ตัวอันมันเกาะ ปลดเอา สวยอยู่ สวยงามอยู่ เกาะงามอยู่ นี่หลุดแล้วเด้น่ะ <laughs> คันบ่มีแนวตักแล้วบ่ได้กินอีกแล้ว
โอ้ย เดี๋ยว
เอาถุงขึ้นมา
ตักให้แกะ
เออ ก็นึกว่ามันของอะ ผู้ลองสวย เอาไป แต้มแรก ออกไปนอกๆเลย ไหลไปเลย จมบ่ จมบ่ จมคือเก่าน้ำพัด ทางคุณได้ปลามาสั่นเฮ็ดปลายัง ปลานิลปลาตอง
โอ้ปะ
ปลาตองปลาสลัด โอ้ หุ่นถุง ในปลาสลัด มานี้ใช่ไหมไปข้าวเดียว เอ้า <laughs> ทรยศแต่ใหม่ก็ได้ เกือบแมนจะไป เดี๋ยวผูกใหม่ หมอกินมันตัว ไปแล้วไปแล้วเรียนไปแล้ว เพิ่นว่าอยู่หมองนี้มันเงียบเพิ่นว่า เงียบดีๆตัวนี้ ของแล้ว โอ้ย พอแล้วจะมูจากขอนปลากิน ไม่ร้าย ไม่ร้ายน้ำไหลเลยขอมองเบ็ดกะฮักไป โอ้โห เฮ้ย ปลายัง อยู่ถ้าพี่ขึ้นมาเนี่ยวะ มันติดอย่างไร
สิรุดเลยได้น่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรู้ติด โอ้ย ถ้าคุณรถน้ำไหลแล้วมันเดือด น้ำมันไหลแห้งคือเก่า
เขาเลิกนี่
ขืนได้ไหม
เดี๋ยวได้น่ะ
ไม่ได้ไงมัน มีแต่ตัวสำคัญเนาะ
บ่ได้9เซน7เซน
โอ้ยดึงดู อะไรไปจะรุดหรือเปล่า โอ้
มันสิหลุดละ
เอ๊ะรุดเลยดิโอ้เบ็ดจิกอง อยู่หยุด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 เออ ว้า
เออ
โอ้วันดีว่ะ ถ้าคุณยังบ่เห็นอยู่กินได้เยอะกัน สวยสวย ของใหม่เหรอ รุดแล้วรุดแล้ว รุดแล้วโอ้คือมาแต่เด็ดทางไหนวะ เอาอีกที ถ้าคุณมันนั่งเงียบเหงา โอ้ย มากินเท โอเค โอ้ หน่อยรุดนึงนิดนึง
หลุดนิดนึง
กินง่ามอยู่ก็เทิงปาก เออ สิบ่ได้อพยพมาหาพ่อ เงียบ สวย มาอันแต่ว่า เจอทุน ร้อยทุนธรรมดาทุนสิ่งอยู่ คนละทีบกันเลย ติดอีกเลยวะนี่เดี๋ยวนี้ โอ้ยคือเกินไปแล้วนี่ บ่พอ2 นาที กำลังสิแก้มาหา เอ้ย โอ้โหหมาแต่เด้ยอมแพ้แล้ววันนี้เลยตัวเดียวหั่น โอ้ย กำลังเกลี่ยเสือกว่าสิมาทั้งพี่ คืนบ่โอ้นี่เกาะถึง
โกะถึงเป็น
เอาไปเอ๊ะโอ้ย
โอ้ใส่มือ
แม่งเลือดออก ตัวงามเนี่ยตัวนี้ โอ้
โอ้
สวยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ตัวงามตัวงามพอดีพอดีปิ้งทาเกลือ <laughs> มาเด้อเสียนเปิ่น ตอดบ่ตอดบ่ย้อนแสงบ่เห็น ตอดอยู่เว้ย เฮ้ยอยู่เว้ยเปิ้น โอ้ยแห้งดีตายแล้ววะ ดูว่าปลาตัวใหญ่ ดูว่าปลานิ่นแห้งดีขนาด ว่าหันมันรุดไปกับปลานี่เลย ไข่บ่คือเบ่งอังแนงอยู่ ตุ๋ย ตื่นโพด ต่อแล้วเว้ย อยู่แล้วเว้ย โอ้ย นึกว่าปลาอีสานดอก นี่ ปลาสลาด อยู่นี่แหละ หึ มันบ่เคยเห็นบ่ เหี่ยเบิดซับ เอาลงในเบิ่ง มาเบิ่งปลากันครับผม มื้อนี้มีแต่น้องเพิ่นได้ ของบ่ได้ เจ้าของได้ตัวเดียวครับผม นี่ครับผม น้องเพิ่นได้สามแต้ม กับปลาสลาดตัวหนึ่งบ่ เจ้าของเขาได้ตัวหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ครับผม โอ้ ปลากินไปอยู่หม่องเก่าครับผม มันก็กลับไปกลับมา กลับมาไปหม่องเก่าอีก เดี๋ยวกลับบ้านนะครับผม ตะเว็นตกแล้วครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ